สวัสดีครับวันนี้
เสียงเงียบ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด KP 2007 ครับ
นี่แต่ว่า เปลือกบ่
นำสินค้าเครื่องคั้นน้ำอ้อย
ทันได้ซอเปลือกหลายปานใด
ปี 2020 Mark II ครับมาส่งถึงที่นะครับส่งลูกค้าถึงที่เลยครับอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ
แม่นครับ บ่ได้ซอเปลือกบ่ได้ปอกเปลือก
พร้อมกับ test ระบบให้ลูกค้านะครับ test กันสดๆกันไปเลยนะครับ หลายคนนะครับถามกันเข้ามาว่าเครื่องคั้นน้ำอ้อยทำไมรูปร่างหน้าตาเหมือนกันทำไมราคามันต่างกันนะครับบอกกันไปเลยนะครับว่าเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ
ไปเลยครับ
มีหลายราคานะครับแต่รูปร่างเหมือนกันนะครับแตกต่างที่ระบบการทำงานภายในนะครับมีตั้งแต่รุ่นปี 2018 ปี 2019 แล้วก็ปี 2020 นะครับ
ไปเลยก็
ระบบการทำงานก็แตกต่างกันไปนะครับราคาก็แตกต่างกันไปตั้งแต่ 8,000 บาทจนถึง
ฟังจากแอร์ครับทำเงียบ
17,000 บาทนะครับตัวนี้เป็น
อันนี้
ที่ส่งลูกค้าที่อำเภอพรเจริญรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นปี 2020 Mark II นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่การ ดึงอ้อยการทดแรงที่ดีกว่านะครับนี่ครับผมน้ำอ้อยสดๆกันเลยนะครับพร้อมกับลำอ้อยเทสกันสดๆกันไปเลยนะครับที่อำเภอพรเจริญนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับลูกค้าสนใจหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0862367744 นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสอบถามราคากันได้นะครับ
แข็งอยู่ครับ แข็งเนาะ แต่ว่าออก เปลือก บ่ค่อยได้ปานใด
เทสกันสดๆครับนี่คืออ้อยที่ยังไม่เสาะเปลือกหรือว่ายังไม่ปอกเปลือกนะครับ
ยาวเลย มันเป็นระบบ
คือการเทสระบบนะครับ
เครื่องมันก็เลย
ว่าลูกกลิ้ง
ปล่อยได้ดีแล้วก็
หรือว่ามอเตอร์ของเราจะทนแรงได้ไหมนะครับนี่
ก็ระบบสายพานครับ
นะครับเป็นการทดลองนะครับ ทดลองมอเตอร์
ครับ
ทดสอบมอเตอร์แล้วก็ทดสอบระบบการทำงานนะครับ อ้อยยังไม่สอบเปลือกนะครับนี่ครับแต่ว่ารอบเดียวแห้งเลยนะครับ รอบเดียวแห้งนะครับ สนใจครับติดต่อสั่งซื้อได้นะครับที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด KP 2007 นะครับหรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ด้านล่างนี้นะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยปี 2020 Mark II 0862367744 นะครับ ระบบการทำงานนะครับเราเทสให้ทุกอย่างนะครับนี่น้ำอ้อยกันออกมากันสดๆกันเลยนะครับ มีหลายรุ่นมีหลายราคานะครับแต่โครงสร้างตัวเดียวกันนะครับแตกต่างที่ระบบการทำงานภายในของเครื่องนะครับรูปร่างหน้าตาเป็นบล็อกเดียวกันนะครับตั้งแต่รุ่นปี 2018 มาเป็นบล็อกเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวโชว์เป็นรุ่นที่โชว์อยู่นี่ครับเป็นรุ่นปี 2020 Mark II นะครับ
เงียบดีครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่ของ ระบบฟันเฟืองการดึงอ้อยที่ดีกว่านี่ครับลำอ้อยตัวนี้เป็นลำอ้อย น้ำหนัก 4 กิโลนะครับ นี่เทสกันสดๆกันไปเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่สอบเปลือกนะครับ แต่ว่ารอบเดียวแห้งเลยนะครับ นี่แห้งเลยนะครับ สนใจครับติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ด้านล่างนะครับ 0862367744 นะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เรายินดีครับผมสำหรับ ลูกค้าทุกๆท่านกันเลยนะครับ นี่คือ เครื่อง คั้นน้ำอ้อยปี 2020 Mark II นะครับ วันนี้มาส่งลูกค้าที่อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬแล้วก็เทสระบบให้กันสดๆกันไปเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0862367744 กันเลยนะครับ
4 โลลำเดียว4 โล ยัดเขาเลยครับลำเดียว